ทุเรียน ราชาผลไม้ที่ทุกคนรอคอย แต่เบื้องหลังผลที่หวานละมุนนั้นกลับเต็มไปด้วยรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น หนึ่งในขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการแต่งดอกค่ะ เราเลือกที่จะตัดดอกปลายกิ่งออกเพื่อลดการแย่งอาหาร และสงวนพลังงานให้กับดอกในตำแหน่งที่เหมาะสม ซึ่งจะพัฒนาเป็นผลทุเรียนคุณภาพในอนาคต หนึ่งในขั้นตอนสำคัญที่สุดคือการแต่งดอกค่ะ เราเลือกที่จะตัดดอกที่ปลายกิ่งออก เพื่อลดการแย่งอาหาร และสงวนพลังงานให้กับดอกในตำแหน่งที่เหมาะสม ซึ่งจะพัฒนาเป็นผลทุเรียนคุณภาพในอนาคต ดอกปลายกิ่ง ถ้าเราไว้ต่อไปผลจะไม่แข็งแรง และยังแย่งอาหารจากลูกหลัก ที่ควรจะได้คุณภาพเต็มที่ การแต่งดอกจึงเป็นเหมือนการตัดใจ แต่เพื่อให้สิ่งที่เหลือเติบโตดีที่สุด ทุกการตัดสินใจในสวนไม่ใช่เพียงการจัดการต้นไม้ แต่คือการออกแบบคุณภาพของผลผลิต และคือการเลือกอนาคตของสวน การทำสวนทุเรียนไม่ใช่แค่ทำให้ผลไม้สวยงาม แต่คือการเอาใจใส่ทุกขั้นตอน แม้แต่การตัดดอกเล็กๆ เพราะทุกดอกคือคำสัญญาที่เราจะส่งต่อคุณภาพไปถึงผู้บริโภคค่ะ